ซิน นี่มันคืออะไรอ่ะ
อย่าเพิ่งถาม
เดี๋ยว เดี๋ยวก่อนนะซิน ใจเย็นก่อน เออ มัน ยังไง อะไรอ่ะ
คือ กูชอบมึงว่ะกวาง กูชอบมึงมานานแล้วด้วย มึงเป็นแฟนกับกูนะ
แต่ว่า
ไม่ต้องตรงต้องแต่ ชอบก็คือชอบ มึงเป็นแฟนกับกูนะกวาง
นี่ พูดจริงๆเหรอ
อืมจริงดิ
เฮ้ย นั่นไอ้ซินเมียกูไม่ใช่เหรอวะ โอ้ เดี๋ยวนี้มึงชอบดนตรีไทยก็ไม่บอกกู มีหน้าแล้วมาหายกวางบ่อยจัง มึงทำอย่างนี้กับกูได้ไงวะไอ้ซิน เฮ้ย ไอ้พวกวิปริตผิดเพศระวังฟ้าผ่านะเว้ย ซิน ทำอย่างนี้ได้ไงวะ
ไอพี่ป๊อปมาที่นี่ได้ไงอะ
ไอ้ป๊อป
เออ กูไอ้ป๊อปผัวไอ้ซินเว้ยมึงก็รู้ดิ
แล้วไง
แล้วไงอ๋อ มึงไม่มีสิทธิ์มาแตะต้องเมียกูกูรักกูหวง เมื่อกี้กูเห็นมึงเนี่ย จูบกับเมียกูอยู่อีกกวาง
<laughs> ไม่มีสิทธิ์แตะเนื้อต้องตัวอย่างนั้นเหรอ ทุย ทุย กูอยากจะอ้วก
ใช่ อยากจะอ้วกคิดว่าตัวเองเป็นโรงพักหรือไงที่จะกักขังคนอื่นได้อะ
ซินพูดแบบนี้หมายความว่าไงอะซิน คนอื่นที่ไหนอะ ซินเป็นเมียพี่นะซิน กลับบ้านเดี๋ยวนี้
ไม่ ซินไม่กลับ ซินตกลงคบกับกวางแล้ว
ไม่จริง กูไม่เชื่อเว้ย ผู้หญิงกับผู้หญิงเนี่ยมันจะคบกันได้ไงวะ วิปริตผิดเพศ
ทำไมมันจะไม่จริงวะ ก็ในเมื่อซินชอบฉัน และฉันก็แอบชอบซินมานานแล้วด้วย แล้วเมื่อกี้ เราก็ตกลงกันแล้วว่าเราจะเป็นแฟนกันเข้าใจไปด้วยเว้ย
ซิน ทำแบบนี้ทำไมอะซิน แล้วพี่อะ ซินเมียพี่นะซิน ซินจะเลิกคบกับพี่ไปคบกับผู้หญิงเนี่ยนะ มันไม่ตลกไปหน่อยอะซิน กลับบ้านเดี๋ยวนี้
ไม่ ซินไม่กลับ ไอ้คนเห็นแก่ตัว ไอ้ป๊อป อีนี่เป็นใคร
อ้าว ก็น้องดาวไงน้องที่ทำงานพี่เองถามไหมวะ
แล้วมึงพามันมาแอบแซบที่นาแล้วเนี่ยนะ
อุ๊ย ปกติแล้วหนูกับพี่ป๊อปเนี่ยก็แอบแซบกันในที่ทำงานนะจ๊ะ แต่ว่าวันเนี้ยเบื่อเบื่อก็เลยอยากลองเปลี่ยนบรรยากาศมาที่ทุ่งนาบ้าง ตื่นเต้นดี มีเมียมาดูด้วยอ่ะ
ใช่สนุกมากเลย <laughs> เฮ้ยซินมึงรีบใส่หัวไปดิกูเหม็นขี้หน้ามึงว่ะ ดาวเนี่ยหนอนชายเขียวพี่หดหมดแล้วว่ะน้องดาวช่วยปลูกให้หน่อยสิ
ได้จ้ะพี่ป๊อป
เอ้ย
ไอ้ป๊อป
ดีดีเฮ้ย
อุ้ย ไอ้ผัวเฮิรน
เฮ้ยซินมาถีบกูไหมวะกูเจ็บนะเว้ย
มึงก็อีกคนอีดาว
โอ้ยอีซิน นี่มึงกล้าตบน้องดาวสาวแซ่บของกูหรือวะฮะไอ้
มึงเอาดิตบเลย
ฮะ กูไม่ตบหรอกเว้ยคนอย่างกูเนี่ยซี่ผู้หญิงอย่างเดียวไปน้องดาวเราไปหาที่ซี่ที่อื่นดีกว่า โอ้ยเจ็บมากเลยอ่ะตรงนี้พี่เจ็บมากเลยเข่าพี่เจ็บเจ็บ พี่เดินไม่ไหวแล้วเดินดาว
เพราะแบบนี้ไงฉันถึงได้เปลี่ยนรสนิยมมาชอบผู้หญิง
ไม่นะซิน พี่รับไม่ได้
แล้วพี่คิดว่าสิ่งที่พี่ทำอ่ะซินรับได้เหรอ ผู้ชายอ่ะมันก็เห็นแก่ตัวกันทุกคน ตอนเนี้ยซินเลือกแล้ว ซินรักกวาง
ไม่ไม่นะซิน ไม่นะ
ว่านะซิน อะไร
ซิน พี่ขอโทษนะ พี่ขอโอกาสอีกครั้งได้ไหม ต่อไปนี้ พี่จะไม่ทำอีกแล้ว พี่สัญญานะ ว่าพี่จะไม่เจ้าชู้อีก ถ้าเกิดพี่ผิดสัญญาเนี่ย ขอให้ฟ้าผ่าตายไปเลยซิน เรากลับบ้านกันเถอะนะซิน พี่ยอมแล้ว
มึงคิดได้แล้วเหรอ
ครับเมีย
อืม ก็ได้ งั้น <laughs> กลับบ้านกันเถอะป๊อป
เอาซิน แล้วฉันล่ะ
ขอบใจมึงมากเลยนะกวาง แผนกูอะสำเร็จแล้ว ผัวกูอะกลับมาง้อกูแล้ว
เรากลับกันเถอะปะ
เดี๋ยว ตลกมากแม่ซิน ที่มาเล่นกับความรู้สึกของคนอื่นเขาแบบนี้
กวาง มึงพูดแบบนี้หมายความว่าไงวะ
ก็หมายความว่า สิ่งที่มึงทำกับกูอยู่นี้ไง ที่มึงมาบอกชอบกู มาบอกรักกู มากอดมาหอมกูอ่ะ มันหมายความว่าไงวะซิน ถึงแม้ว่าสิ่งที่มึงทำอ่ะมันจะไม่ใช่เรื่องจริง แต่ที่กูบอกว่ากูชอบมึงอ่ะมันคือเรื่องจริงนะเว้ย มึงรู้อะไรไหม ว่ามึงทำกูเจ็บมาก กูเจ็บมากๆ แล้วกูขอร้องมึงได้ไหม มึงอย่าไปทำแบบนี้กับใครอีก เพราะการเล่นกับความรู้สึกของคนอื่นอ่ะ มันไม่สนุกนะเว้ย
กวาง นี่ มึงชอบกูจริงเหรอ
อืม แต่ตอนนี้ไม่ชอบแล้ว
กวาง แต่ว่าเราเป็นเพื่อนกันนะเว้ย
เพื่อนกันเขาไม่ทำกันแบบนี้หรอกซิน กูว่า มึงกลับไปกับผัวมึงเถอะ แล้วต่อจากนี้ไปอ่ะ เราไม่ใช่เพื่อนกันอีกต่อไป
กวาง
ซิน เรากลับกันเถอะ